ไม่ใช่ว่าบ้านเช่าทุกหลังเนี่ยจะทำกำไรได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์ realtor ที่โอคลาโฮมาที่เขาทำสำเร็จนะคะ ไม่ทราบว่า realtor ส้มซื้อบ้านไปเมื่อปีไหนเอ่ย
ซื้อบ้านตั้งแต่ปี 2019 ค่ะ
แล้วราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่พอจะแชร์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตอนนั้นปี 2019บ้านราคา 194,000 เหรียญ
แล้วผ่อน
ค่าผ่อนตอนนี้เหลือเดือนละ 900 ใช่ เพราะว่าทำไฟแนนซ์
ใช่ โอเคแล้วค่าเช่าที่ได้รับในตอนเนี้ยค่ะอยู่ที่เดือนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ เดือนละ 2,000 เหรียญค่ะ
เดือนละ2,000เหรียญผ่อนแค่900เท่านั้น
ใช่
คนฟังไว้ แล้วถ้าสมมุติว่าเพชรเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักโอคลาโฮมามาก่อนเลยจะมีคำแนะนำว่ายังไงเอ่ยมาลงทุนเถอะ
มาลงทุนเลยบ้านถูกมาก มาเลย
อ๋อถูกมากนี่คือเท่าไหร่นะคะ
ถูกมากอ่ะประมาณ average นะประมาณ 300,000 เหรียญ หรือว่าเราจะเอาถูกกว่านั้นก็ได้ 200,000 เหรียญก็ได้ก็มี
190,000เหมือนบ้านของ realtor ส้มนี่คือยังมีอยู่ไหมเอ่ย
มีบ้างแต่ว่าก็สภาพไม่ได้ดีมากแล้ว
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่อยู่ต่างรัฐและอยากจะเข้าไปลงทุนที่โอคลาโฮมาอย่างเงี้ยค่ะต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ก็ได้ค่ะ ก็มาเลยก็เดี๋ยวส้มไปเปิดบ้านให้ดู
แล้วถ้าสมมติแบบไปดูไม่ได้อย่างนี้เราทำยังไงได้บ้างคะ
ใช่แล้วก็ ไปดูไม่ได้หรอก ก็เดี๋ยว realtor ส้มไปดูให้ realtor ส้มจะจัดการเอกสารทุกอย่างให้ค่ะ